ขี้นั่นแหละ เหมือนมูลวัวมูลควายมูลเป็ดมูลไก่มูลหมามูลคนเนี่ยก็คือขี้เอง สังขารคือเอาขี้ทั้งหลายเหมือนขี้เลื่อยขี้อะไรนะมาปรุง มันเอามาปรุง ปรุงแล้วก็กินเองชงเองอารมณ์เสียเองดีใจยิ้มคนเดียวเองประสาทเอง เขาเรียกสังขารสร้างประสาท พระสาราชวังหรือเป็นโรคประสาทก็คือสังขารเป็นโรคซึมเศร้าคือสังขาร เป็นโรคขัดเคืองขุ่นข้องมัวหมองคือสังขาร ไอ้ตรงนี้ที่มันสังขารมันจะแรงที่สุดตอนนี้ ไอ้พิธากับสว สังขารมันจะปรุงกูอยากเป็นกูอยากเป็นกูไม่ให้มึงเป็นกูอยากเป็นมันปรุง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 ไอ้พวกนึงก็หวงไอ้พวกนึงก็อยาก สังขารพวกนี้นอนไม่ได้ สังขารที่ปรุงแต่งจนเป็นโรคบ้าโรคประสาทโรคแตกแยกไอ้กองเชียร์ก็เสียใจ บ้า มันอินมากไป มันไปปรุงมากไปเรื่องของโคตรพ่อโคตรแม่มึงไปอินกับเขา มึงไปเชียร์เขามากเกินไปเป็นโรคประสาท เรื่องของตัวเองก็เอาไม่รอดจะไปเอาเรื่องของเขามันหนักหัวอีก ไอ้นั่นก็หวงแง่มแง่มแง่มทั้งนั้นอำนาจก็ไม่ใช่ของเองนะอ้าง ไปอ้าง หนึ่งหนึ่งสองอ้างไป ปกป้องไปดูไปประสาท พยายามปรุงเพื่อจะหลอกตัวเองไปยึดมั่นถือมั่นเขา ไปปกป้องเขา เขาควรมีศีลธรรมปกป้องตัวเองเขาควรมีการกระทำปกป้องไม่ใช่เองไปปกป้องเขาอ่ะ ไอ้นั่นก็บ้าไอ้นั่นก็ยาก นั่นคือสังขาร มันจะปรุงปรุงปรุงเอาชนะคะคานปรุงเพื่อยึดมั่นถือมั่นมันจะปรุงเพื่อหาเรื่องกันนะ ไอ้เวรอีเวร มันก็เลยอยู่ด้วยการจองเวรกันนี่แหละ โลกมันเป็นเช่นนี้ โลกนี้มันถูกสังขารลวงโลก เพราะนั้นพระที่ตอนตายโยมตายพระจะสวดอนิจจาวตสังขาราอุปาดวายธรรมิโนสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ไม่เที่ยงมันมันทุกข์อะดิ มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลากายสังขารก็เปลี่ยนแปลงวจีสังขารก็เปลี่ยนแปลงจิตตสังขารก็เปลี่ยนแปลงไอ้สังขารสามตัวมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา กายสังขารของเราร่างกายก็เปลี่ยนแปลงจากหนุ่มสาวเฒ่าแก่ ชราค่ำคร่าโรคาพยาธิและมรณะอันนี้คือสังขารทั้งหลายเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันไม่อยู่คงที่และคนที่รัก ก็เป็นสังขาร รักกันก็ปรุงแต่งขึ้นมา พอเนื้อหนังแกยังดีอยู่สนองความอยากของฉันได้ฉันก็ปรุงแต่งเอาแกอยู่กับแก พอสังขารแกเริ่มเฒ่าเริ่มแก่เหี่ยวย่นข้าพเจ้าก็จะเบื่อแก สังขารมันเปลี่ยนแปลงไป แล้วเบื่อกันและกัน ผู้หญิงก็เบื่อผู้ชายผู้ชายก็เบื่อผู้หญิงสังขารเมื่อก่อนนี้มันปรุงมันมันเนี่ยเมามันนั่นคือกายสังขาร กายสังขารยังดีๆเต่งๆตึงๆมันก็มีแรงดูดพลังดูดของกาม แต่พอสังขารเริ่มแก่เริ่มเหี่ยวเริ่มย่น เริ่มไม่เหมือนเดิม สังขารเหล่านี้มันก็เปลี่ยนแปลงไป จิตสังขารที่มันเคยกำหนัดยินดีพอใจรักใคร่ให้เกียรติมันก็ให้เกือก เมื่อก่อนเนี่ยให้เกียรติยกย่องนับถือดีอย่างนั้นอย่างนี้เขาแล้วมันก็เอาเกือกให้ มันไม่ให้เกียรติละ ให้เกือกให้รองเท้ากันทั้งเหี้ยทั้งสัตว์ออกมาเต็มหมด อันนี้ก็คือเรื่องของสังขารปรุงแต่งขึ้นมาทางวาจา ทางกายมันเปลี่ยนแปลงไป โดยร่างกายทางวาจาก็เปลี่ยนพูดเพื่อทิ่มแทงกัน ทางใจก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดอึดอัด เอื่อมละอา ไอ้สังขารสามตัวนี่ก็รัดรึงเอาไว้ รัดรึงเหมือนเชือกสามเกลียวรัดหัวใจให้ติดแน่นอึดอัดขัดเคืองขัดข้องขุ่นมัวเศร้าหมองน้อยเนื้อต่ำใจ เป็นโรคประสาท น้อยใจเราดีทำไมไม่ว่าเราดีเราให้ทุกอย่างพี่นี่มีแต่ให้น้องทำไมถึงไม่ให้พี่มันก็ปรุงไป ปรุงไปปรุงไปปรุงไปปรุงจะไม่บ้า ปรุงน้อยเนื้อต่ำใจปรุงขัดเคืองขุ่นข้องมัวหมองปรุง เสียอกเสียใจ มันเกิดจากสังขารที่ลวงโลก มันถูกสังขารหลอก มันนะที่นี่คือใครล่ะมันก็คือมันนั่นแหละมันก็คือทุกเวทนามันก็คือสุขเวทนามันก็คือพอใจมันก็คือไม่พอใจ ตัวมันนี่แหละแต่ไม่ใช่เรา มันคือสังขารแต่มนุษย์ปรุงว่าเป็นสังขารไม่ได้ ในสังขารมันก็เอาข้อมูลมาจากวิญญาณคือตัวรู้แจ้ง มันรู้เรื่องอะไร มันรู้เรื่องอะไรมันนะไม่ใช่เรานะ มันรู้เรื่องอะไรรู้ว่ารูปเขา เป็นที่น่าพอใจรูปเขาเป็นที่ไม่น่าพอใจ รูปนั้นเป็นที่น่ายินดีรูปนั้นไม่น่ายินดีก็ วิญญาณไปรู้แจ้ง แจ้งข้อมูลให้เจ้าสังขารไปปรุง สัญญาก็เที่ยวไปเก็บข้อมูลจำเอาไว้ จำว่าเขาจำว่าเราจำว่าของเขาจำว่าของเรา มันเป็นคุกเลยไอ้สัญญาก็เป็นคุก คุกความจำ คุกบางขวางคุกคลองไผ่ คุกขังให้ติดในจำเรือนจำ มันติดเลย คราวนี้ไอ้สามตัวมันก็ทำงานเหมือนสามเกลียวคราวนี้ เหมือนตะเกลียวนี่เกลียวรักเกลียวหวานเกลียวมันเกลียวสุมสุมในหัวอกหัวใจสุมมารุมมาตุ้มสุมมาโรงมาเสงมาเมียมาเมสุม ราคะสักขิโทสักขิโมไฟลุกตั้งแต่มนุษย์โลก จนถึงพรหมโลกตั้งมนุษย์โลกจนถึง ใต้บาดาล นรกเปรตสุรกายมันก็สุม เป็นเกลียวคลื่น สามเกลียว สามเกลียวรักสามเกลียวชังสามเกลียวหลงสามสามเกลียวน้อยเนื้อต่ำใจ มันสุมขอนอยู่ตุยตุยตุยเหมือนควันที่มันสุมไฟที่มันสุมขอนไม้ มันจมลงไปในดินน่ะ ไปตกลงไปขาพังหมดน่ะ ไฟมันแดงอยู่ข้างล่างน่ะ นั่นคือไฟ ที่สังขารปรุงขึ้นมา ไฟราสักคิ เข้าไปยึดว่าเป็นของเราโทสักคิเพราะไม่ได้สมอยากเราโมหคิ หลงว่าไฟนั้นมันทำไมต้องเป็นเราทำไมเราต้องมีมีเราเรามีมันก็ไปกอดเอากองไฟ ไอ้มันนี่แหละ ตัวมันนี่แหละ มันไม่ไงมันไม่มันนะเด็กมันร้อนนะเด็ก มันคือมันมันคือสัญญามันคือสังขารมันคือวิญญาณมันคือตัณหามันคือปรุงแต่งขึ้นมา ถ้ายกให้มันเออ มันเอาไปเนอะ ข้าพเจ้าไม่เอากับมันดอก มันก็อยู่ของมันงั้นแหละเหมือนน้ำมันจะไหลไปกับหน้าที่น้ำมันไหลไปเรื่อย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  เราไปเอาไปทำหน้าที่น้ำอย่าไปทำหน้าที่ ที่ไปยืนขวางมันมันจะไหลไปเพื่อไหลไป สังขารปรุงแต่งขึ้นมามันก็จะแต่งอะไร แต่งบ้านแต่งเรือนแต่งหน้าแต่งตาแต่งอาหารการกินแต่งแต่งวัดวาอาวาสแต่งปราสาทราชวังแต่งงานแต่งการแต่งเงินแต่งทองแต่งผัวแต่งเมียแต่งบวชแต่งตายแต่งเก็บเจ็บแต่งทุกข์แต่งสุขแต่งหมด มันแต่งเอาจนเป็นบ้าเลยครับเนี่ย แต่งมากๆก็รุงรังเลยครับนี่อยู่ด้วยการปรุงแต่งเหมือนคนบ้า เหมือนคนบ้าที่กระโทกมันไปเที่ยวเดินตามถนนถือขยะเดินดัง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 ไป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 โคราชแล้วก็เดินดังดังดังถือขยะถือถุงพลาสติกถือขวดตามดังดังดังสังขารมันเกินไอ้บ้านั่นแหละ เหมือนคนบ้าที่กระโทก เดินเก็บขยะตามถนนไปเรื่อยเดินดังดังดังก็เดินกลับดังดังดังมานอนบ้านหายใจ เขานี่ใครบ้าสังขารบ้า มาปรุงปรุงปรุง สังขารมันเป็นมันมันไม่ใช่เรามันปรุงแต่งสักแต่ว่ามันสัมมาทิฏฐิเห็นชอบว่าสังขารไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราเนตังมะมะไม่ใช่เราเนโซหมัสมิเราไม่ใช่ปรุงแต่งเนโซเมอัตตาติ สังขารไม่ใช่เป็นเราปรุง มันปรุงมันคือมัน เออสังขารมึงปรุงซะ กูไม่ยุ่งกับมึงดอก พอดูเฉยๆดูน้ำมันไหลไปเฉยๆสบาย ถ้ากระโดดลงไปห้ามน้ำน้ำมึงอย่าไหล น้ำมึงจงมีใสๆอย่าขุ่น ไปเป็นเจ้าของน้ำละบ้าเลย เห็นสังขารทั้งหลายเสื่อมไปสิ้นไปเช่นนี้หนอเห็นสายลมพัดไปเห็นสายฝนพัดไป เห็นสายน้ำพัดไปเห็นแสงแดดผ่านไป ถ้าเห็นอย่างนี้เห็นสังขารทั้งหลายมาปรุงถ้าแดดร้อนก็คือถ้าแดดเข้ามาก็ร้อนถ้าสายฝนก็เย็นถ้าหน้าหนาว ก็หนาว ถ้าลมพัดก็ สบาย แปลว่ามันปรุงขึ้นมา อารมณ์ก็เช่นเดียวกันมันจะปรุงขึ้นมาจากสิ่งแวดล้อม เอารูปมาปรุง เอาเสียงมาปรุงเอากลิ่นมาปรุงเอารสมาปรุงเอาสัมผัสมาปรุงเอาอารมณ์เก่าๆมาปรุง มันก็ปรุงอยู่แค่นี้ ปรุงแล้วก็เป็นขี้ปรุงแล้วเป็นขยะวยะขยะวยะขยะวยะ ปรุงแล้วก็เสื่อมไปปรุงแล้วก็สิ้นไปปรุงแล้วก็สิ้นไปปรุงแล้วก็เสื่อมไปปรุงแล้วก็สิ้นไปเสื่อมไปเหมือนขยะ ปรุงทั้งหลายเหมือนขยะ ปรุงเท่าไหร่ก็สิ้นไปเสื่อมไปเท่านั้น ขยะแปลว่าสิ้นแล้ววยะแปลว่าเสื่อมแล้ว ขยะวยะสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาหนอท่านว่าอย่างนี้อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปสิ้นไปหนอตรงเป๊ะ แต่เราก็ยกมือเฉย ยกมืออย่างโง่ด้วยอ้าปากแล้ว คุยกับโน่นคนนี้ไปฟังสวดผีก็ไปเด็กหาแล้วแล้วไปเอาหน้าเฉยไปให้เขาว่าดีไปกินหัวมีเขาเฉยดอก เขาให้ไปปลง แต่คนฟังไม่เคยปลงคนสวดก็ไม่ปลงมองดูแต่ซอง พระสวดก็มองดูแต่ซองเจ้าภาพก็มองดูแต่เจ้าภาพมันจะกินไหม หัวมีพอกินไหมแขกใหญ่มาไหมคนนั้นจะมางานเราไหม เลยไปปรุงแต่เอาหน้าเอาตาเอามันเราช่วยมันห้าร้อยงานแต่งลูกมัน ผัวเราตายพ่อเราตายแม่เราตายมันช่วยเกินถึงพันไหมถึงห้าร้อยไหมสามร้อยไหมเออไปรักษาหน้าเลย เลยคำนวณแต่ธุรกิจ เลยไปปรุงแต่งแต่เรื่องจะได้ ไอ้เรื่องที่จะปลงให้สู่ขยะวยะไม่มีเลย ขยะวยะธัมมาสังขาราปมาเดสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเพราะไม่ความประมาทเถิด ประโยชน์ตนทำแล้วประโยชน์ท่านทำแล้วไม่ประมาทแล้ว เกิดมาไม่เสียชาติเกิด แต่ถ้าเกิดมาแล้วถูกสังขารหลอก งั้นหลงโลกอ่ะ หลงตายคาโลก หลง แบกโลกหลงหวงของในโลก ถูกโลกทับ เป็นเปรตนอนทับโลก ถูกโลกทับหัว ถูกเงินทับหัวถูกทองทับหัวถูกสมบัติทับหัวถูกยศทับหัวถูกเกียรติทับหัวถูกยึดทับหัว โอ้ ตายคาสังขาร มันก็หลอกเอาดิมันหลอก สังขารมันเป็นมันมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของของเรา มันจะปรุงมันก็มีหน้าที่ปรุงของมันไป แล้วก็ทิ้งไปปรุงแล้วก็ทิ้ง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  ใครเคยปรุงอาหารแล้วเก็บไปบูชาตั้งถึงวันนี้ได้ไหม กินแล้วก็เป็นขี้ไปเยี่ยวไปตดไปหายไปเสื่อมไปสิ้นไปสลายไปไม่มีอยู่ดีก็เสื่อมไปเลวก็เสื่อมไปสิ้นไปเช่นนี้หนอถ้าเห็นอย่างนี้แล้วก็เห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้ใดเห็นผู้เจ้าผู้ใดเห็นผู้เจ้าผู้นั้นเห็นธรรมธรรมก็คือเห็นสังขารทั้งหลายเสื่อมไปสิ้นไป พระธรรมไม่ใช่โบสถ์พระธรรมไม่ใช่เจดีย์พระธรรมไม่ใช่พุทธรูปพระธรรมไม่ใช่ศาลา พระธรรมไม่ใช่วัด พระธรรมก็คือขยะวยะ สิ้นไปเสื่อมไปเช่นนี้หนอ โบสถ์ก็เสื่อมไปสิ้นไปอยุธยาก็เสื่อมไปสิ้นไป พอดาวลงดารามาไปไม่โปรโมทโฆษณากันก็เสื่อมไปสิ้นไปหมด เจดีย์ อยุธยาก็เสื่อมไปสิ้นไปดูของเสื่อมของสิ้น แล้วก็บ้าหลงเสื่อมเสื่อมของสิ้น แล้วก็สงของเสื่อมของสิ้นทับหัวใจถ้าเห็นแล้วก็เห็นธรรมเห็นธรรมเออ มันมาเพื่อจะไปเนาะ เหมือนโยมมานี่ก็เดี๋ยวก็ไป โยมมาอยู่ที่นี่นานแล้ว ถ้ามามาก็จะไป อยู่ก็จะไปพูดปุ๊บก็ไปปั๊บเห็นปุ๊บก็ไปปั๊บดูปุ๊บก็ไปปุ๊บฟังปุ๊บก็ไปปั๊บมันจะปรุงเกินกว่านั้นไม่ได้ปรุงเข้ามาเพื่อจะไปปรุงมาเพื่อจะไปปรุงมาเพื่อจะไปเห็นแค่นี้ เลยไม่เป็นเจ้าของโลก เห็นว่าทุกอย่างมาอาศัยอยู่แล้วก็ไปของทุกอย่างอาศัยประกบกันเนี้ย กระทบกันเนี้ยตากับรูปกระทบกันหูกับเสียงกระทบกันจมูกกับกลิ่นกระทบกันลิ้นกับรสกระทบกันกายกระทบกับเย็นร้อนอ่อนแข็ง ใจกระทบกับอารมณ์มันกระทบไงแล้วก็ไป ตบมือปั๊บปั๊บมันก็ไป เสียงก็ไปมือก็ไปต่างคนต่างไปมือก็เสื่อมไปสิ้นไปเสียงก็เสื่อมไปสิ้นไป เห็นอย่างนี้ก็คือเห็นธรรม ธรรมมันไม่ได้ลึกไม่ได้ตื้น มันอยู่ที่ใครจะเห็นหรือไม่เห็น คนเห็นก็คือเห็นธรรม คนไม่เห็นก็คือไม่เห็นธรรมนั่นเอง คนมีธรรมคือคนรู้ธรรมแต่ไม่เป็นเจ้าของธรรม เห็นธรรมสักแต่ว่า เหมือนเอาสไลด์ไปล้างถ้วยชามและสะอาดก็จบ อย่าไปถือชาม อย่าไปถือสไลด์อย่าไปถือน้ำมันเป็นภาระ มันจะไม่มีใครเป็นของใคร มันจะสะอาดแล้วก็ต่างคนต่างสะอาดและไป จากกันโดยไม่มีอะไรอาวรณ์ อันนั้นคือเรื่องผู้รู้ธรรม แล้วก็ไม่แบกธรรมไม่หวงธรรมไม่หลงธรรมแล้วไม่ถือธรรมนั่นคือรู้สังขารตามเป็นจริงแล ยะถาวาริวหาปุรา ปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังปะกปติชิตังปฏิ